ครับวันนี้จะมาเพาะเม็ดทุเรียนบ้านนะครับ อันนี้เม็ดทุเรียนบ้านครับ เพาะในถุงครับ ไว้เสียบยอดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เม็ดเม็ดทุเรียนบ้านนี่ต้องแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็แช่ยากันเชื้อราอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อว่าป้องกันโรครากเน่านะครับ อันนี้แช่ไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นขี้พดธรรมดานะครับ ไม่ได้ผสมอะไรนะครับ อันนี้เม็ด เม็ดอย่างนี้ครับ นี่แช่ไว้หนึ่งคืน มันจะงอก พอแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วมันจะงอกตุ่มๆออกมาแบบนี้ครับ อันนี้เอานิ้วจิ้มก่อนนิดนึงนะครับ จิ้มก่อนแล้วก็เอาเม็ดวางลงไป นี่เน่าทิ้ง จิ้มก่อน อันนี้มันจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า บางเม็ดเนี่ยมันจะงอกมาก่อนแล้ว อย่างนี้คูๆแบบนี้ไม่ค่อยสวยครับ ปักแล้วบางทีต้นมันเอ็นครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดี ใช้ได้แต่ไม่ดีครับ อันนี้ก็ทำเองได้นะครับ ใครจะลองหัดทำหัดปักนี่ง่ายๆเลยครับ ไว้ใช้เอง ให้ปักให้ชิดได้เลยครับ ปักให้เม็ดมันชิดกันเลยครับ ไม่มีปัญหาครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก หัดทำครับ มี อันนี้ก็เป็นทุเรียนบ้านที่ในสวนนะครับ เก็บมากินเม็ดเหลือแล้วก็ปัก ปักไว้ ขายบ้าง ปลูกบ้างนะครับ ข้อดีของทุเรียน เม็ดทุเรียนพื้นบ้านคือมันจะแข็งแรงนะครับ มันจะทนโรคกว่า แข็งแรงกว่า โตเร็วกว่า ดูนะ อันนี้ครับก็ปักไปเรื่อยๆ เอานิ้วชี้นำก่อนนะครับ เขี่ยนำนิดนึงแล้วก็จิ้มลงไปนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆครับ ทำได้ครับ ใครก็ทำได้ อันนี้ หักไปแล้วครับ ทิ้งเลยครับอย่างนี้ ปักไปก็เสียเวลาเปล่าครับ นี่ครับ อันนี้จิ้มเขี่ยนิดๆแล้วก็ปักลงไปครับ นิดๆปักลงไปครับ อันนี้งอไม่ค่อยไม่ค่อยสวยแต่ใช้ได้ครับ ที่งองอนี่บางทีรากมันจะขดนะครับ ถ้าปักลงไปนี่รากมันขดมันงอก็ไม่ค่อยสวย ยุ่งว่ะ นี่ครับ ปักให้เต็มถุงนะครับ ถ้าคนชำนาญแล้วก็ทำเร็วนะครับนี่ผม ทำเรื่อยๆ นี่ปักให้ดูนะครับพอปักเต็มแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือปักเต็มแล้ว อันนี้คือปักเต็มแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือพอปักเต็มแล้วก็เอาขี้พดนะครับมาโรยโรย โรยหน้าบางๆนะครับแล้วก็เอาไปไว้ในที่ ร่มดำไรครับเอาไปไว้ในผ้าสเลนนะครับเอาสเลนผ้าสเลนคลุมไว้รดน้ำเช้าเย็นก็อีกประมาณสักหนึ่งเดือนครับ ก็ใช้ได้นะครับ ครับแค่นี้ก่อนครับ